ไอติมไปไหน
ต้องไปไหนอ่ะ
ไป
การบ้านอยู่เมื่อกี้การบ้านอยู่เมื่อกี้
ไปเลยครับกลางกัน
กลางเหรอกลางเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไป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 
ไปไปไป
เฮ้ยชุบเขามากระทืบดีไหมคนเนี้ย
ลูกลูกพี่กูลตื่นตื่นพี่กูลตื่นที่
พวกมึงใจร้ายมากไอ้พวกสีน้ำเงินใจร้ายจังเลย
เอามันเอามันเอามัน
ย่าอ้า
ไป
ตายแล้ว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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเกิดอีกรอบเกิดอีกรอบอ้าว
ตีกันเองแล้ว
และพวกกูฟังพวก wanna be และอยู่ในเลสานตอนพวกกูไม่เคยกลัวใครพวกกูจะ believe ในสิ่งสิ่งไปจนตาย
ยกมือหน่อยพี่ไม่เห็น
เดี๋ยวรอบหน้ามันจะว้าหาเพื่อนได้
พี่ไปไหนพี่ไปไหนพี่ไปไหน
ไปไหนไปไหนเลยไปเลยเข้าตายเลยเข้าตายเลย
ไปได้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 
ไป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 ลุมลุมลุม
ไปด้วยครับไปด้วย
ไปครับไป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 ไอติมไปไหน
ต้องไปไหนอ่ะ
ไป
การบ้านอยู่เมื่อกี้การบ้านอยู่เมื่อกี้
ไปเลยครับกลางกัน
กลางเหรอกลางเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไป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 
ไปไปไป
โกครับเอามันเอามัน
หยิบกันมา สวย
อุ้ย
โดนเพื่อนอีกโอ้สวย
เอ็กซ์เปกโตบาโทนม
เอาเอาเอาเอเพสโต คาปูชิโน่
มอคค่า
เยอะเกิน
โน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 ลาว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 
โอ้ยเยอะชิบหายกูอยู่ในดงอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิ สวยครับสวยครับ
อย่าได้
โอ้โหกูตายเหอะถ้าขนาดนั้นอะ เวอร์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  ช็อตเมื่อกี้เวอร์จัดเวอร์จัดเวอร์จัดเหมือนเก็บกด เวอร์แบบเหมือนเก็บกดอะ
เฮ้ยโอ้โห โอ้ยสัตว์ยิงไม่โดน อุ้ยอุ้ย ไอติม อุ้ยโหสไลด์
นะครับลงไปคนเยอะนะคนเยอะ
ยา
คนเยอะนะครับคนเยอะนะครับ
ยา
ดื้อใช่ไหม ดื้อใช่ไหม
คนนี้ขออนุญาตรูปนะคนนี้ขอรูปนะหลบหลบหลบขอรูปเลยอ้าวหายไปไหน
เฮ้ยสีแดงสีแดงสีแดง
ขอรูปเลยนะคนนี้ไอ้จ่อยมานี่น้องจ่อยจ่อยมารูปจ่อยมารูปจ่อยมารูป
อะไร
มารูปมารูป
ทำอะไรกันทำอะไรกัน
มารูปมารูป มาแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว เอา ลูบตาลูบตาลูบตา ลูบตา สีเหลืองเกิดสีเหลืองเกิดสีเหลืองเกิด
มาทำอะไรกันตรงนี้วะเนี่ยโอ้ย วินเตอร์ฟิลก็ไม่เฮดอืม หืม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 
เอ้ยเอ้ย
ตีกันเองเอ้ย
อย่าอย่าครับอย่าลามมันครับ
ไอ้จอยอย่าข้างไอ้จอยอย่าข้างน้อง
อย่าลามมันครับ
ไอ้จอยอย่าข้าง ตัวชุบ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 
ชุบชุบลูบิกลูบิก ลูบิกพี่ลูบิก
เฮ้ยชุบเขามากระทืบดีไหมคนเนี้ย
รูปรูปพี่กูลตื่นตื่นพี่กูลตื่นที่
พวกมึงใจร้ายมากไอ้พวกสีน้ำเงินใจร้ายจังเลย
เอามันเอามันเอามัน
ยาอ้า
ไป
ตายแล้ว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 
ตายแล้ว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 
เฮ้ยเกิดอีกรอบเกิดอีกรอบอ้าว
ตีกันเองนะ
ไปครับเพื่อนๆทำเต็มที่แล้วสวยแล้วสวยแล้วใครตื่นชุบต่อเลยใครตื่นชุบต่อเลย อ้าวเฮียนอนเองแล้วโอ้โห
ไปเลย
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
โอเคเราที่หนึ่งเราที่หนึ่ง
ขอบคุณมากครับผมมากครับผม
พวกเรามันตึงอยู่แล้ว